สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆ มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ วิธีการล้างหม้อหุงข้าว ล้างกาต้มน้ำให้กลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง รู้แบบนี้น่าจะทำตั้งนานแล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างในบ้านที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะกับกาต้มน้ำและหม้อหุงข้าว ที่พอใช้นานๆไปก็มักจะเกิดปัญหาขึ้น อาจจะใช้งานได้ไม่เหมือนเดิม มีความเปลี่ยนแปลงจนไม่สามารถใช้งานต่อได้ หลายครั้งที่ก็ต้องทิ้งแล้วไปซื้อใหม่ แต่เชื่อไหมว่าด้วยสิ่งรอบตัวภายในบ้านของเราจะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆนี้หมดไป ซึ่งเราก็มีวิธีการต่างๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกัน ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ 1. คราบตะกันในกาต้มน้ำ ถ้าหากเกิดขึ้นภายในกาต้มน้ำแล้ว มักจะทำความสะอาดออกได้ยาก เมื่อนำไปต้มน้ำในครั้งต่อไป น้ำที่ต้มก็จะมีคราบตะกันหลุดออกมาปนอยู่ ไม่สามารถนำมาดื่มได้ เพียงแค่ลองใช้เบกกิ้งโซดา 1 ถ้วยตวง น้ำส้มสายชู 2 ถ้วยตวง และน้ำสะอาด 2 ถ้วยตวง เททั้งหมดลงในการต้มน้ำ แช่ทิ้งเอาไว้ 1 ชั่วโมง แต่หากคุณมีเวลาน้อยต้องการความรวดเร็ว ก็ให้ต้มส่วนผสมในกาให้เดือดเลย แล้วพักเอาไว้ให้อุณหภูมิลดลง พอได้ที่ก็นำมาขัดล้างตามปกติ คราบตะกันก็จะหลุดออกมาจนหมดจด 2. ป้องกันหม้อหุงข้าวบูด คุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ หม้อหุงข้าวที่เคยทิ้งเอาไว้จนข้าวบูดแล้วในหม้อครั้งหนึ่ง ในการหุงข้าวครั้งต่อไป ก็จะทำให้ข้าวในหม้อบูดเร็วขึ้น ก่อนอื่นให้เราทำน้ำเกลือจากการผสมเกลือ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ถ้วยตวง แล้วนำส่วนผสมที่ได้มาผสมกับน้ำส้มสายชู ในอัตราส่วน 2:1 เทลงในหม้อหุงข้าวทิ้งเอาไว้สักพัก หรือจะเปิดสวิตช์ต้มส่วนผสมให้เดือดเลยก็ได้ แล้วนำมาทำความสะอาดล้างตามปกติ ตากแดดจัดๆให้แห้ง แค่นี้เองง่ายนิดเดียว 3. ขจัดฝุ่นบนดอกไม้ประดิษฐ์ ของประดับตกแต่ง เช่นดอกไม้ประดิษฐ์ เมื่อวางเอาไว้นานๆ ก็มักจะเริ่มมีสีที่หมองลง ไม่สดใสเหมือนเดิม เหมือนกับตอนแรกๆ นั่นก็เป็นเพราะว่ามีฝุ่นจับอยู่บนนั้นมากจนเกินไป การทำความสะอาดก็อาจจะยุ่งยากสักหน่อย เราจึงเลือกที่จะทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ แต่เพียงแค่เราใช้เกลือกับดอกไม้ประดิษฐ์ก็จะสะอาดขึ้นได้โดยวิธีการทำง่ายๆ นั่นก็คือให้นำดอกไม้ประดิษฐ์ใส่ลงในถุงซิปล็อก จากนั้นเทเกลือลงไปพอประมาณ แล้วปิดปากถุงให้สนิท เขย่าให้เกลือขัดดอกไม้จนทั่ว เมื่อเห็นว่าสะอาดดีแล้ว ก็นำดอกไม้ที่ได้ออกมาสะบัดเอาเกลือออก เพียงแค่นี้ก็นำไปประดับตกแต่งต่อได้แล้ว 4. คราบไหม้ก้นกระทะ กระทะใบเก่าที่ผ่านการทำอาหารมาอย่างโชกโชน จนก้นกระทะเป็นคราบไหม้ดำ ซึ่งไม่ควรนำมาทำอาหารต่อ เพราะคราบกระทะเหล่านั้นจะหลุดออกมาปนเปื้อนกับอาหารด้วย หากจะทำความสะอาดก็อาจจะยากสักหน่อย อาจจะต้องใช้แรงขัดที่เยอะ ให้ลองวิธีนี้ เพียงแค่เทน้ำลงไปก่อนสักหน่อย ตามด้วยน้ำส้มสายชู1ถ้วยตวง นำไปตั้งไฟให้ส่วนผสมเดือด แล้วนำออกจากเตา เทเบกกิ้งโซดาลงไป2ช้อนโต๊ะ ทิ้งเอาไว้สักพัก แล้วล้างออกตามวิธีปกติ คราบไหม้ดำก็จะหลุดออกไปจนหมด โดยไม่ต้องเปลืองแรงขัดใดๆเลย 5. ขัดเครื่องเรือนไม้ให้เหมือนใหม่ สำหรับการทำความสะอาดเครื่องเรือนไม้ เราต้องคำนึงถึงตัวเคลือบไม้ เพราะหากตัวเคลือบไม้เสีย ก็จะทำให้เครื่องเรือนดูไม่สวยไม่เงา เพียงลองใช้น้ำมันมะกอกผสมกับน้ำมะนาวอย่างละ1ช้อนชา แล้วนำผ้าไมโครไฟเบอร์มาชุบส่วนผสมที่ได้นำไปขัดทำความสะอาดเครื่องเรือนไม้ ก็จะทำให้เครื่องเรือนไม้สะอาดขึ้น อีกทั้งยังช่วยรักษาแก่นไม้ให้สวยงามและอยู่ยาวนานอีกด้วย 6. ทำความสะอาดฝุ่นพัดลมเพดาน เมื่อถึงคราวต้องทำความสะอาดใหญ่ เราก็ต้องทำความสะอาดตั้งแต่เพดานลงมาถึงพื้น แต่หากบ้านไหนที่มีพัดลมเพดาน ก็มักจะมีปัญหาในการทำความสะอาด เพราะฝุ่นจากพัดลมเพดานที่ตกลงมา ก็มักจะกระจายฟุ้งไปจนทั่วห้อง ทำให้ต้องเหนื่อยทำความสะอาดมากขึ้น ให้เราใช้วิธีนี้เพียงแค่ใช้ปลอกหมอนที่ไม่ใช้แล้วนำไปครอบคลุมใบพัดทีละใบ แล้วรูดเอาฝุ่นที่เกาะใบพัดออกมา ฝุ่นก็จะหลุดออกมาอยู่ในปลอกหมอนจนหมด ไม่กระจัดกระจายฟุ้งไปบนพื้น จึงง่ายต่อการทำความสะอาด ก็จบไปแล้วนะครับกับ 6 วิธีการทำความสะอาดง่ายๆ ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ